จิตวิทยาพูดอย่างไรให้คนคล้อยตามโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์หนึ่งสถานที่ต่างๆต้องไม่แออัดต้องไม่เป็นที่ผู้คนพลุกพล่านแล้วสิ่งที่สำคัญตรงกันข้ามเขาจะต้องไม่มีกระจกเมื่อมีกระจกไม่ว่ามีอะไรผ่านกระจกก็ตามเขาจะมองไปที่กระจกและเขาจะหลุดโฟกัสจากเราทันทีอันดับสองเราจะต้องเป็นพวกเดียวกับเขาจะต้องเป็นฝ่ายเดียวกับเขาถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยก็ตามแล้วเราค่อยๆอธิบายเหตุผลของเราให้เขาฟังแล้วค่อยๆดึงเขาเข้ามาเป็นพวกของเราอันดับที่สามพยายามอย่าโต้แย้งฝ่ายตรงข้ามถ้าเกิดเราโต้แย้งฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้สึกว่าเราอยู่คนละฝ่ายกับเขาทันทีแต่ว่าเมื่อเรารู้สึกว่าเราชนะเขาจะรู้สึกว่าเขาแพ้เมื่อเขารู้สึกว่าแพ้หูเขาจะดับทันทีเราจะพูดอะไรไปเขาจะไม่ฟังและไม่ได้ยินเลยในเมื่อเขาไม่ได้ยินเขาแพ้เราก็แพ้ไปด้วยไม่มีใครชนะสี่พยายามให้เขาพูดคำว่าใช่เยอะๆเพราะว่าเมื่อเขาพูดคำว่าใช่เยอะๆจะเป็นการกระตุ้นทำให้เขาเอออใช่คล้อยตามกับเราไปจนกระทั่งเขาเป็นเพื่อนเราโดยที่เขาไม่รู้ตัวประเด็นที่ห้าเราจะต้องเก็บชั่วโมงการฟังเยอะๆหลักการของการพูดที่ประสบความสำเร็จและมีผู้คนคล้อยตามก็คือเราจะต้องฟังมากกว่าพูดเท่านั้นเองถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราจะมีผู้คนคล้อยตามเรามากเราลองดูนะครับถ้าวันนี้เรายังพูดเยอะไปลดลงหน่อยฟังมากหน่อยแล้วท่านจะมีเพื่อนมากกว่านี้จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ